เราไปที่ทีมชาติไทย
เออเราไปที่ทีมชาติไทยกันครับ
เฮ้ย โอ้โห
ทีมชาติไทยตอนนี้อยู่สงขลาครับ ก็กำลังซ้อมอย่างเข้มข้น
ครับ
นะครับ
วงในต้องถามคุณซีน
โอ้โหไม่ละครับก็ก็นี่แหละครับ ก็อยู่กันวงวงเหมือนกับคุณผู้ชมนี่แหละครับ
ผมอยากรู้ทำไมโจนาธานเข็มดีชื่อเขาออกใช้รอเรือ
เป็นชื่อเฉพาะครับ
อ๋อเหรอ
อ่าเขาเขียนรอเรือ ชื่อของเขาใช้รอเรือ
แหมคุณยังรู้เลยผมไม่รู้
ไม่ครับ แฟนบอลรู้หมด
ผมไม่รู้
อ่า คุณไม่ใช่แฟนบอล
<laughs> อะยังไงคิงซับจะได้แชมป์ไหม
คุณแฟนบอลบีจีไงไม่ใช่แฟนบอลราชบุรีไง
อุ้ย
<laughs> อ่ะนะครับ ก็คือความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกของเรานะครับ ก็ซ้อมอยู่ที่จังหวัดสงขลานะครับ
อ่ะฝนไม่เห็นตกเลยคุณบอกฝนตก หรือมันตกแล้วหยุดไปแล้วอ๋อ
เห็นไหมว่ามันเปียกนะ คือพอฝนมันตกเนี่ยจังหวะในการซ้อมมันอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงสักนิดนึงว่าอาจจะลงทีมหรือว่าจะวิ่ง
ครับ
speed เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ เพราะว่า
อืม
พื้นสนามหรือพื้นหญ้ามันอาจจะนิ่มแล้วมันอาจจะเกิดแบบอุบัติเหตุได้มันก็มันก็จะอาจจะต้องเปลี่ยนไปซ้อมแท็กติกนิดๆหน่อยๆซ้อมเรื่องลูก set piece
อ่านี่เรื่องจริงครับ ใช่
อะไรพวกนี้นะครับที่มันเหมาะกับสภาพสนามอะไรเงี้ย
ครับ
คือจะไปวิ่งใส่แบบเต็มร้อยอะไรเงี้ยมันก็มันก็ดูจะลำบากเพราะว่าสภาพสนามมัน
ไม่นั้นเดี๋ยวเจ็บมาได้คุยกับทีม
นี่นิดนึง ทีมสโมสรลำบาก
เจ้าของต้นสังกัดลำบากมากเลยนะ เดี๋ยวนี้ค่าตัวแพงมากแต่ละคน
ใช่นะครับ แต่ว่า แต่ว่ามันอยู่ใน season ไงคือเรื่องความฟิตเนี่ยนักเตะไม่ไม่ต้องเป็นห่วงอยู่แล้วเพราะเขาอยู่ใน
อ่า
season ไงตอนเนี้ย
อืม
ก็ก็ไม่ต้องมีปัญหามากก็ใส่แท็กติกอย่างเดียวแล้วก็
อือฮึ
มันก็เป็นตัวผู้เล่นที่ประจำอยู่ในทีมชาติส่วนหนึ่งอยู่แล้ว
ครับ
เรื่องแท็กติกของอิชิอิเรื่องแท็กติกของโค้ชเนี่ยมันสามารถคุยกันได้ง่ายอยู่แล้วเข้าใจอยู่แล้ว
ผู้เล่น คือฟูลทีมมากเลยนะ ระดับที่สามารถเล่นคัดบอลโลกได้เลยนะ
ใช่
ถูกป่ะ
ถูกต้อง
ก็โจนาธานเข็มดีว่าไงฮะ
นะครับ โจนาธานเข็มดีบอกว่าตอนนี้ครับความมั่นใจของทีมเนี่ยดีมากครับ
อืม
โจนาธานบอกว่าเรามีทีมที่ดีมากนะครับแล้วก็คิดว่าจะทำผลงานออกมาได้ดี
อืม
นะครับเขาก็บอกว่าสภาพอากาศเนี่ยมีผลนิดหน่อยนะครับมีฝนตกลงมานะครับก็วิ่งเพิ่มความฟิตไปหน่อยนะครับเพราะว่าซ้อมเนี่ยมันค่อนข้างจะลำบากอะไรประมาณนี้นะครับ King Kings Cup ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกของเขาเขาบอกอยากได้แชมป์กับทีมมากแต่เขาก็บอกว่าฟิลิปปินส์ก็เป็นทีมที่ดีเหมือนกันแต่ว่าเชื่อว่าเชื่อว่าทีมเนี่ยจะทำได้ทำได้นะครับแล้วก็ทำได้ตามเป้าหมายนะครับ
อืม ครับ
ส่วนอภิสิทธิ์เองก็บอกว่ารู้สึกตื่นเต้นนะครับที่มีชื่อติดครั้งแรกไม่มีชื่อของอุ้มเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่ามันก็ต้องมีการผลัดเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับฟุตบอลณปัจจุบันนี้มันก็มันก็ต้องเป็นอย่างนี้นะครับแล้วตัวเขาเองก็พยายามจะทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับหวังว่าจะคว้าแชมป์กับทีมได้เหมือนกัน
อืม ครับ ครับ
นะครับวันที่สิบเอ็ดตุลาคมครับก็จะเตะสองคู่เลยนะครับก็คือ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีซีเรียจะเจอกับทาจิกิสถานนะครับแล้วก็ทีมชาติไทยนะครับยี่สิบนาฬิกานะครับจะพบกับฟิลิปปินส์นั่นเองนะครับผมแล้วก็ชนะไปชิงชนะเลิศ
ครับ วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ <coughs> แพ้ไปชิงที่สามนั่นเองก็เวลาเดิมก็เท่ากับว่าซื้อบัตรหนึ่งครั้งเนี่ยไปตั้งแต่สี่โมงเย็นก็จะได้ดูสองคู่เลยนะครับคุ้มมากยังมียังพอมีนะครับก็หาซื้อกันได้ไปเชียร์ทัพช้างศึกกันนะครับ
ครับ ทำไมเควินดีรมรัมไม่ติดทีมชาติครับ <laughs> ทำไมอภิสิทธิ์ติดเควินไม่ติดครับ
ก็ อ่าถ้าว่ากันแบบ
อย่าเลิกลัก <coughs> พูดตรงๆเออ
ถ้าว่ากันแบบ ถ้าว่ากันแบบมาตรฐาน มีคนอื่นดีกว่าในสายตาของโค้ช
อ๋อในสายตาของโค้ช
ในสายตาของโค้ช
เหรอ
ใช่นะฮะ